หลังจากออกมาวาดลวดลายเพียงเล็กน้อยใน เอ็กซ์เม็น Origin Wolverine และโดนแฟนๆ ด่าทอสาปส่งที่ไปปู้ยี่ปู้ยำตัวละครสุดโปรดของพวกเขาจนหมดราศี ปีนี้ได้เวลากลับมาทวงบัลลังก์ฮีโร่สุดเกรียนของเวด วิลสัน หรือเดดพูลบนจอเงิน
The twenty-three.
อ้าวหวัดดี ฉันคงไม่ต้องแนะนำตัวหรอกนะว่าฉันเป็นใคร เพราะว่าดูหนังหน้าพวกนายแล้ว คงไม่มีใครไม่รู้จักฉัน คือถ้าไม่รู้จักแกก็ซอกกราวมาก ระวังโดน spoil นะ ขอบอก
สิบ ข้อควรรู้ก่อนดูเดดพูล หนึ่ง ฟุตเทจทดลองความยาว สาม นาทีที่ถูกสร้างขึ้นในเดือนมกราคม ปี สองพันสิบสอง เพื่อนำเสนอแนวทางของหนัง ก่อนจะถูกปล่อยออกสู่สายตาชาวโลกในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันสิบสี่ และได้รับเสียงชื่นชมจากเหล่าแฟนบอยคอมิกแบบล้นหลาม เป็นการปูพรมแดงให้กับเดดพูลสู่โลกภาพยนตร์ได้อย่างงดงาม สอง ชุดของเดดพูลในเวอร์ชั่นภาพยนตร์จะไม่ได้เสริมชั้นกล้ามเนื้อเทียมเหมือนหนังฮีโร่เรื่องอื่นๆ เพราะพระเอกของเรื่องอย่างไรอันเรโนนั้นล่ำบึกและแซ่บพอสำหรับคาแรคเตอร์นี้
Wow.
สาม หลังจากผิดหวังกับการรับบท The Green Lantern ไรอันเรโนก็ได้ให้สัมภาษณ์แบบติดตลกว่าตัวละครเดดพูลจะเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากหนังสือการ์ตูนเรื่องสุดท้ายของเขา สี่ หนังใช้เวลาถ่ายทำเพียง สี่สิบแปด วัน โดยเปิดกล้องเดือนมีนาคม ปี สองพันสิบห้า ในแวนคูเวอร์ เป็นภาพยนตร์แฟรนไชส์ตระกูล เอ็กซ์เม็น เรื่องแรก และเป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่มาเวลเรื่องที่สอง ต่อจาก The Punisher Warzone ที่ได้เรท อาร์ ห้า Deadpool เป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่เรื่องแรกที่เข้าฉายในปี สองพันสิบหก หก และตามธรรมเนียมของหนังมาเวลที่ปู่สแตนลีจะมารับเชิญ ซึ่งในหนังเดดพูลปู่ลีจะมารับบทดีเจในคลับเปลื้องผ้า
เฮ้ย อย่าว่าฉันนะ ฉันเตือนนายแล้วว่ามันจะมี spoil และอย่าง spoil ก็ไม่ได้ทำให้ใครตายนี่ หมอนั่นไม่ใช่ชาวล็อก
เจ็ด ในหนังเรื่องนี้จะมีการปรากฏตัวของฮิวจ์ แจ็คแมนถึงสองฉาก และจะมีมุกกวนๆของเดดพูลที่ล้อตัวละครวูล์ฟเวอรีนในช่วงท้ายของหนัง แปด เรท อาร์ ของหนังเดดพูลเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่ส่งต่อให้แฟนบอยของคอมิกว่าเดดพูลของพวกเขาจะกวนบาทา โหดสัตว์รัสเซีย และสติแตกแบบในเวอร์ชั่นคอมิกอย่างแน่นอน เก้า ก่อนจะเป็นทีมมิลเลอร์ หนังเดดพูลเคยถูกเสนอให้โรเบิร์ต โรดริเกซ และผู้กำกับคลั่งคอมิกอย่างเดวิด เอสโกเยอร์มากำกับ สิบ และแม้ว่าหนังยังไม่ได้เข้าฉาย แต่ค่าย Fox ก็มั่นใจว่าฮีโร่สุดเกรียนกวนบาทาคนนี้จะต้องโกยรายได้เป็นกอบเป็นกำให้สตูดิโออย่างแน่นอน โปรเจกต์ภาคต่อของเดดพูลจึงเริ่มเดินหน้าต่ออย่างไม่รีรอ ติดตามรับชมฉากแอคชั่นสุดมัน มุกกวนบาทาสุดทีน และเทคนิคพิเศษสุดตระการตาในเดดพูล สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์